ไผ่จ้าไผ่ เฮาละเข้าใจว่าไผ่ยักษ์น่าน บัดห่าเพิ่นท้วงว่าบ่แม่นไผ่ยักษ์น่าน ผู้ใดรู้แนะนำแหน่เด้อค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ไร่นาสวนผสมนิดภูไทกะเทิน สิพามาเลาะเบิ่ง อันกอไผ่เฮานะคะเนาะ อันนี้ตอนมื้อเฮาสั่งมาน่ะ สั่งมาว่าเป็นไผ่ยักษ์น่าน เพิ่นว่าสั่งมาสามเง้าน่ะ สามเง้าน่ะ 900 เพิ่นจัดโปรโมชั่นว่าซั่น เฮาก็สั่งมา เอามาปลูกไว้เอาแนว เพิ่นว่า ปลูกไปปลูกมาเหลืออยู่กอหนึ่ง ก็คือระบบน้ำเฮาบ่มีเนาะค่ะเนาะ กะได้ย้อนเพิ่นยังให้อยู่กอหนึ่ง ก็เป็นประมาณนี้เนาะค่ะ อันนี้มันแม่นไผ่ยักษ์น่านอยู่บ่ ในความเข้าใจเฮา เฮาสั่งมาก็ว่าไผ่ยักษ์น่าน แต่ว่ามีผู้เพิ่นท้วง เพิ่นว่ามันบ่แม่น ผู้ใดฮู้ ผู้ใดรู้จักก็บอกแหน่เด้อว่าเป็นไผ่อิหยัง เดี๋ยวนี้จะได้สั่งมาใหม่ ไผ่ยักษ์น่าน ได้สั่งมาปลูกใหม่ <laughs> อยากได้อยู่ค่ะ <laughs> เบิ่งดูเป็นตาอีโตนเจ้าของยังว่า สั่งมาว่าไผ่ยักษ์น่าน แต่ว่าเฮาก็บ่ฮู้จักพันธุ์ไผ่เนาะค่ะเนาะ ก็คือเฮาสั่งนำเพจ สั่งนำหยัง เฮาก็สั่งมาปลูกธรรมดา ก็คือเพิ่นจัดโปรโมชั่น สามเง้า 900 เพิ่นเว้า เฮาก็เลยเอามาปลูกลองเบิ่ง บัดหาปลูกแล้วเหลืออยู่กอหนึ่งนี่ล่ะ <laughs> ได้ส่ำนี้ก็เอา จักเป็นไผ่หยังก็เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะพี่น้อง <laughs> ใหญ่แล้วค่ะ เริ่มเขียวแล้วค่ะ ใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นให้ หลังจากตากับยายเพิ่นมาดูแลให้เนาะค่ะเนาะ ก็มีใบ มียอด มีหน่อ มีใบทั่งออกมาแล้ว มียอดแล้วค่ะ เริ่มสวยงามแล้วค่ะ มื้อนี้สิพามาตัดหวาย ก็เลยพาเบิ่งเง้าไผ่ซะก่อน เพิ่นว่าไผ่ยักษ์น่าน มันหั้นบ่แม่น พามาตัดแต่งกอ ตัดแต่งกอกิ่งหวาย ตัดแต่งกอหวายเนาะค่ะเนาะ ตัดกิ่งตัดกอค่ะ คือหวายที่เพิ่นเป็นลำขึ้นลำขึ้นต้นขึ้นหมากนี่ เฮาก็จะตัดออก แล้วก็สางเง้าสางใบออกเนาะค่ะเนาะ เลาะโคนเลาะเง้าค่ะ แล้วก็สิก้น สิฝืนก้น เลาะเง้าเลาะโคนเพิ่น เฮาก็ใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นค่ะ บัดเทื่อนี้ พ่อตาลาวก็สิจัดการค่ะ <laughs> ตัวใดตัดถิ่มก็ตัดถิ่ม ตัวใดแบบว่าตัดเป็นตามียอด เฮาก็ตัดออกมาไว้ ถ้ามันแก่หลาย เฮาก็ตัดออกเนาะค่ะเนาะ ต้นใดมันขึ้นหมากขึ้นลำ เฮาก็ตัดออก เพื่อที่จะดูแลและบำรุงเนาะค่ะ บัดเทื่อนี้ จะดูแลให้เป็น ให้ถูกลักษณะแล้ว <laughs> จักสิเอิ้นว่าจั่งใด เพราะว่าเฮาจะให้มันมีรายได้เข้าในสวนเนาะค่ะ ต่อไปนี้เฮาก็จะเริ่มสร้างรายได้แล้ว เพิ่นว่าปลูกหวายกินได้ชั่วลูกชั่วหลาน เพิ่นเว้า แล้วก็เป็นพืชเศรษฐกิจ ถ้าดูแลดีแน่ก็สร้างรายได้ได้ เพิ่นเว้า นี่ก็เลยว่าจะลองเฮ็ดลองเบิ่งนะคะเนาะ ต่อไปนี่เฮาก็จะตัด ใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นบัดเทื่อนี้ แล้วก็พรวนดินรดน้ำค่ะ นี่ ตัดหญ้าออกแล้วก็แปลนเนี่ย พี่น้องขี่รถลงมา พี่น้องลงห้วย พู้นแนมเป็นพุ่มอยู่พู้นกับป่าไร่เฮาได้ หน่อไม้ไร่เฮาพู้นทางใต้พู้น หน่อไม้ไร่ก็มี ปีนี้ก็จะขยายออกนะคะ หวายก็ประมาณ 2,000 ต้นค่ะ หวายหนามขาวค่ะ ปลูกไว้พืชเศรษฐกิจเพิ่นว่า